สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ แล้วก็เด็กๆสี่ตัว <laughs> เรามานะคะ เรามาทริปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เราก็มาที่โคราชค่ะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ ที่แรกนะคะที่เราจะมาแวะไหว้พระนะคะ เสริมสิริมงคลก็คือที่วัดท่าซุงสาขา9ค่ะ ที่นี่ก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของวิหารแก้วหรือว่าการประดับตกแต่งวัดเนี่ยเป็นกระจกค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
สำหรับวัดท่าซุงนี่นะครับที่เป็นวิหารแก้ววันนี้ที่มาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไฟดับครับก็มีการซ่อมไฟอยู่ ที่บริเวณด้านนอกครับซึ่งก็ ความสวยงาม ในนี้ในวิหารแก้วเนี่ยนะครับถ้าเกิด ไฟไม่ดับเนี่ย จะมีแสงที่ระยิบระยับสวยงามกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็มา ในวันที่ไฟดับพอดีแต่ก็ ไม่เป็นไรครับ เราพาชม วิหารแก้วไปพลางๆครับ ตอนนี้เราก็ออกจากวัดท่าซุงสาขา9ครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่
วัดบุไผ่ค่ะ
สาขา 2
บริเวณ <laughs> เป็นวัดบ้านไร่สาขา2ค่ะ <laughs> ก็บริเวณนั้นเนี่ยจะมีตลาดไทยสามัคคีก็เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แวะเดินเล่นตลาดหาซื้อของทานนะคะ แล้วก็เข้าที่พักกันค่ะ
โอเคครับ ไปดูที่วัดบุไผ่
ไปกันค่ะ ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ วัดบุไผ่นะคะ หรือว่าวัดบ้านไร่ 2ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงประมาณ 4:30 โดยประมาณนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วล่ะ <laughs> เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็จะเห็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่ เด่นตั้งงานอยู่ด้านหน้า เข้าไปข้างใน สามารถที่จะมีที่จอดรถได้เลยนะคะ โดยปกติตรงบริเวณด้านข้างที่เห็นเนี่ยน่าจะมีร้านค้า เรียงรายกันอยู่บริเวณนี้เนาะแต่เรามาเย็นแล้วนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะเงียบๆบรรยากาศจะเงียบๆหน่อย นี่ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดนะคะบุไผ่เนาะ ออกมาทางหน้าปากซอยเนี่ยก็จะเจอตลาดไทยสามัคคีค่ะ ก็จะมีที่จอดรถริมทางแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเดินช้อปปิ้ง ซื้อของกินของฝากกันนะคะ
ครับแล้วก็ พาเด็กๆเดินช้อปปิ้งครับ หาซื้อนู่นไอ้นี่ไปเรื่อยครับ ตลาดไทยสามัคคีครับตรงนี้ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะก็ปกติช่วงเทศกาลเนี่ย รถจะเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ตลาดไทยสามัคคีนี่นะครับ อ่ะมาชมตลาดไทยสามัคคีกันครับ ได้อะไรมาครับ
ให้ควายแดงมา
อ๋อไวน์ นี่สั่งโรตี4แผ่นรออยู่
เราเดินตลาดก่อนนะคะ พาเด็กๆ <laughs> มาเดิน ตลาดช้อปปิ้ง <laughs> มีอะไรให้พวกหนูกินบ้าง
เอาดอกจอ
ไหนคะอ๋อ
15 บาท
ขนมดอกจอก
เดี๋ยวรับตังค์ก่อน เราจอไป
มีเห็ ดเข็มทอง
กินเล่น ถุงเดียวครับ
<laughs> ไหนมีตังค์ไหมเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยเอามาจ่ายสิ พ่อใส่ตังค์ไว้ในกระเป๋าเปล่า เอาที่แล้วใส่ไว้500ลืมเอาออก <laughs> ยังมีอยู่ไหมเนี่ย
อ้าวนี่เหรอ
มาให้นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มา
โอ้องุ่น องุ่นแม่มด <laughs> อะโวคาโด <laughs> มาเดินเล่นนะพาเด็กๆมาเดินด้วย โอ้มี ผลไม้ผัก สด ผลไม้เยอะนะคะ ตอนนี้ประมาณสัก5 โมง <laughs> ประมาณ5 โมงนะคะแต่ก็ยังคึกคืนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ แต่ก็เทศกาลเนี่ยก็จะคนเยอะแล้วก็หนาแน่นกว่านี้นะคะ ใคร ไปมานะที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลแต่วันนี้เป็นวันหยุดยาวนะจริงๆแล้วอะ หยุด3 วันนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ที่23 ตุลานะคะวันปิยมหาราชแต่ก็คนไม่ค่อยเยอะค่ะ ที่นี่เห็ดมีเห็ดเยอะเนอะน่าจะขึ้นชื่อเนอะไวน์เยอะด้วย หา อะไรอะคะ อ๋อ
เอาสีอะไร
กายศาสตร์ เอาสีเดียวสีเดียวสี
สีเดียวใช่ไหม นี่เหรอเออ
ไม่ต้องเติมถุงหรอกใส่ไปเลยอย่างอันนี้หน่อยแน่นแล้ว ถือให้มันไหม
15ใช่ไหม
เอาตังจาก Channel ก็ได้นะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ออกจากที่ตลาดไทยสามัคคีบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันค่ะที่พักของเราจะเป็นแขวงการทาง
หมด
ชนบท
หมดการทาง
หมวดการทาง
อะไรสักอย่าง
<laughs> จะเป็น ซึ่งความหมายจะคล้ายกับเป็นจุดพักรถอะค่ะ
อืม
ซึ่งเราหาข้อมูลมาสามารถที่จะแวะจอดพักกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็มีห้องน้ำสะดวกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันดีเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะมาเที่ยวตามรอยได้เลยนะแล้วก็แบบ
อืม
สบายๆมากๆเลย เส้นทางอะไรเงี้ยก็สบายมากๆเลยค่ะเด็กๆของเราพร้อมไหม
พร้อม นอนแล้ว
<laughs> วันนี้เดินทางทั้งวันนะคะแล้วก็อากาศก็ดีด้วยนะคะที่วังน้ำเขียวนี่เป็นอะไรที่อากาศดีเนาะ
โอเคครับ
ไปค่ะ อ่ะ
มาไหมโอ้โอ้จะมาหาพ่อไหมเนี่ยโอ้
<laughs> มีโอ้มาโผล่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้มาเร็ว
อะไรไปไม่ไปเดี๋ยวเขามาเอง
เออ มาตอนรถวิ่ง
<laughs> มาตอนรถวิ่ง นะโอ้นะ ดูสิมาโผล่อยู่ตรงนี้นะคะ ริโอตื่นเต้นได้ไปเที่ยว เดินเล่นตลาดนี่ไม่ได้มามุงเรานะ
ใช่
มามุงเด็กๆ
<laughs> มุ
มามุงลูกสาวทั้ง 4ตัว
เราไม่คุยเขา
มามุงเล่นกับเด็กๆนะคะ แล้วก็โอ้คึกคักคึกคักเลยนะ มาทำให้ตลาดคึกคักมีความสุขกันนะ มาแจกรอยยิ้ม <laughs> เด็กๆเราก็ไม่เห่านะ นอกจากชาแนลนะคะ เพราะว่าชาแนลนี่เขานิดนึงนิดนึงห่วงตัวนิดนึงอ่ะมาแล้วมาแล้ว ที่จะเข้าตรงช่องแคบบริเวณนี้นะคะ ดูทำ เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะติโอ อันนี้มีป้ายเขาใหญ่กบินบุรี เขาแผงม้า ที่เนี่ยใช่มีที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะ
ดูกระทิง
แล้วก็มี กระทิงเนาะการดูวัวกระทิงเนี่ยเป็น จุดเขาเรียกว่าแบบเป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวที่นี่เลยนะ ถึงแล้วนะคะ จริงๆมันมีทางเข้าข้างในเห็นคนเขาจอดข้างในกันอีก
ใช่หาก่อนนะ
ค่ะ
ตลาดประชารัฐตรงนี้คือตลาดเนาะ
ตอนนี้มีตลาดด้วยนะคะแต่ตอนเช้ามาเดินได้นะ
ตรงนี้เป็นวงเวียน
ค่ะ
เราเลี้ยวเข้ามาตลาดเราเลี้ยวผิด
ค่ะ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เขาเห็นเขาเขียนว่าชื่อว่าจุดพักรถอ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะคะ ที่จอดรถกรมทางหลวงชนบทเนาะ เรามาถึงบริเวณ ที่จุดพักรถก็มาถึงก็จะเข้ามาทางด้านหน้าเนี่ยจะมีตลาดร้านค้าอยู่พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาจะมีที่จอดรถนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนว่าคนที่จะมากางเต็นท์เนาะ ให้ติดต่อลงทะเบียนก่อนนะคะ โอ้มีคนมากางเต็นท์เยอะเลยนะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ ร่มรื่น เย็นดีด้วยนะคะ โอ้บรรยากาศดีนะคะเนี่ย มี ร่มรื่น มีสะพานจุดถ่ายรูป จุดชมวิว อ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง ที่นี่จะ ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงอะค่ะ เป็นลานหญ้ากว้างๆนะ แล้วก็แบบมี เพื่อนๆมากางเต็นท์นะคะ กันเยอะเลย <laughs> แล้วก็เห็นมีป้ายติดด้วยนะว่าให้ระวังสัตว์ป่า <laughs> ให้ระวังสัตว์ป่าด้วยนะคะ
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เวลา 6:30 ครับ เดินมาอากาศสดชื่นมากครับ อากาศที่ วังน้ำเขียว น้ำค้างแรงจริงๆครับ บริเวณโดยรอบ เป็นอ่างน้ำนะครับ นี่มีวัวกระทิงด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นรูปปั้น ถ้าใคร นอนแถวๆนี้ก็จะเจอช้าง นี่ครับช้างสีดำ เขาก็ มีลานกางเต็นท์ไว้ให้ ตามสมควรเลยครับ รถก็มาจอดได้ ครับสำหรับผมก็มาจอด รถนอน เมื่อคืนนี้มามืดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ คลิปไปให้ดู แต่ว่า นั่ง ชิลกันท้ายรถแล้วก็ ทานขนมกัน ดึกๆก็เข้านอนครับวันนี้ฮะ กางมุ้งนอนสบายครับอากาศเย็น น้ำค้างแรง ครับ สดชื่นดีครับ บิโอ เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้าง ดูทำมอง ชาแนล เร็ว ไม่มองเลยนะ สู้บิโอไม่ได้ พี่วาย พี่วาย พี่วายหลับ ไม่ตื่นเลย บิโอตื่นแล้ว ชาแนลตื่นแล้ว กุชชี่อยู่ในผ้าห่มกับแม่ ไหน คุยสิ เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังสิ สนุกเปล่า ฮะ <laughs> อ๋อ ยังง่วงอยู่
ชิเดี๋ยวเราพาไปเดินดูห้องน้ำกันดีกว่านะ ไปค่ะ <laughs> ให้ระหว่างนี้ให้กุชชี่รออยู่ในรถ บริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าลานนะคะ ที่เราเห็นเหมือนมีโกฟุตบอลเนี่ย ตรงนั้นจะเห็นทางเข้าออกนะ ก็ ขับตรงเข้ามานะคะ ในลานนี้เพื่อจอดรถตั้งกางเต็นท์ตั้งแคมป์อะไรเงี้ยได้เลยนะ มาจอดนอนที่นี่ได้นะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นเป็นทางเข้านะคะ เพราะสามารถที่จะจอดทางด้านหน้าได้อีกสำหรับใครที่อยากจะมาจอดแวะเข้าห้องน้ำหรือว่าซื้อของกินของอะไรเงี้ยเพื่อพักรถอะไรเงี้ยก็จอดได้ไม่ต้องเข้ามาในลาน หญ้ากว้างๆบริเวณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเข้าได้ <laughs> ก็ไปวนอยู่รอบนึงนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยจะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำเป็นห้องน้ำเนี่ยสุขาเนี่ยจะเป็นชักโครกด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดใหม่ทีเดียวนะคะ นี่แล้วถ่ายย้อนกลับไปให้ดูสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเห็น เป็นลานแล้วก็ดูวิวด้านหลังนะคะเนี่ยที่เราพักนอนถามว่าลานกว้างไหมมันไม่ได้กว้างหรือว่าใหญ่มากนะคะ แต่ว่า มันสามารถที่จะมานอนพักแรมเนี่ยได้เยอะอยู่ทีเดียวนะ สังเกตจากรถนะคะ น่าจะมี 20-30 คันอะเมื่อคืนนะ มีเพื่อนนอนแบบเยอะพอสมควรนะ เยอะเยอะเยอะแต่ไม่ได้นับนะคะ แต่เยอะอยู่ค่ะเยอะ แต่ลานไม่ได้แบบว่ามีแบบกว้างอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าก็ แวะมา นอนได้นะ ไม่อึดอัดนะคะ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นร้านค้าร้านขายของแบบนี้มาจอดรถแวะ พักรถได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำค่ะ สุภาพสตรีทอมดี้นะคะ <laughs> นะตรงนี้จะเป็นห้องสุขา ผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็สตรีมีครรภ์ นะคะมีตู้สำหรับทำความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำบุรุษ สุภาพบุรุษนะคะ เกย์กระเทยแหมมีเขียนเจาะจงให้แบบนี้ด้วยนะคะ เข้าไปถ่ายในห้องน้ำให้ดูนะคะ แต่ว่า คุณแม่บ้านมาทำความสะอาดพอดี <laughs> ก็เลยเกรงใจนะ แต่ว่าห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะนะ <laughs> แหมมีราชรถมาเกย เพราะว่าเป็นห้องชักโครกนะคะ แล้วก็แบบพื้นปูกระเบื้องอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ห้องอาบน้ำก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น shower อยู่นะคะ แล้วก็มีที่แขวนผ้าแหละ สะอาดดีค่ะ นะก็โอเคนะทริปนี้ประทับใจนะคะ ประทับใจไหมคะพ่อ บีโอประทับใจไหมคะ
โยประทับใจไหมคะไหนทักทายหน่อยสิ โย โอ้โย โยนี่ โยคุยหน่อยสิทับใจไหมลูก
<laughs> โอ้ยแล้วบีโอมีความสุขนะชอบดูวิวชอบอาบแดดนะก็มานอนที่นี่ก็ สนุกดีนะคะ ก็ประทับใจนะ เป็นทริปที่โอเคเลยนะ แล้วก็ เพื่อน เพื่อนที่แคมป์นะที่ลานน่ารักมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เรามาดึกใช่ไหมไม่จะกางเต็นท์ก็เกรงใจใช่ไหมคะ กลัวเสียงดังอะไรอย่างนี้ ก็ ปรากฏว่า เพื่อนเพื่อนแคมป์ก็ขยับรถให้นะให้สลับที่กันกับเรา เราจะได้นอนในรถได้ แล้วก็สามารถแบบ นั่งเล่นหลังรถได้อะไรได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นมิตรภาพดีๆสำหรับ การมากางเต็นท์หรือว่านอนพักแรมอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับใครที่แบบชอบแนวสไตล์แบบนี้นะคะ ก็ลองแวะมาดูที่นี่นะคะ วังน้ำเขียวนะโคราชขับมาไม่ไกลเนาะสักกี่ชั่วโมงดี3 ชั่วโมงไหมคะ
จากกรุงเทพเหรอ
ค่ะ
ได้2 ชั่วโมงเสร็จ
เนาะประมาณนั้นนะคะ
ขับชมวิวมาเรื่อยๆ
เนาะเพลินๆดีนะคะสำหรับคลิปนี้เราสองคนนะคะ แล้วก็เด็กๆ4ตัวก็ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ้าว วิโอ วิโอทักทายหน่อย โอ้ โอ้
จะให้บีโอปิดซะหน่อย
มองสิลูกจ๊ะเอ๋
อ่ะแล้วพี่แคก็บอกบ๊ายบาย
จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายดูสิ บ๊ายบายอันนี้คือหน้าเป็น
<laughs> หน้าเดียว
หน้าเบียวตลอด นี่พยายามพาออกงานแล้วเนี่ยหน้าเป็น ขอหน้าเดียว
อ่ะ นอนทั้งคืนแล้วลูกบ๊ายบายก่อนแล้ว นอนหนู
ง่วง บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
เรามา ผ่านนะคะ ตรงเขาใหญ่นะ ตอนจะกลับกรุงเทพนะคะ มี Khao Yai Art Tree Cafe นะคะ คนเยอะมากๆเลยอ่ะ ก็เลยลองจอดแวะดูนะ แล้วก็สอบถามเขาว่าสามารถที่จะเอาน้องหมาเข็นลากเข้าไปเที่ยวได้ไหม ได้นะคะ ไม่มีการเก็บค่าเข้านะคะ แต่ก็ร่วมมือให้อุดหนุนอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหน่อยนะคะ <laughs> บรรยากาศดีมาก <laughs>
สวัสดีครับคาเฟ่ฝั่งซ้ายนะครับ หลังไม่กั้นลูกค้าลงไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ตรงไฟแดงนะครับเป็นตัวนั่งพักนะครับผม
อ๋อ แล้วอาหาร อ๋อ ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
อาหาร เราเปิด 11 โมงเช้านะครับ
เปิด 11 โมงเช้า ขอบคุณค่ะ อ๋อ คาเฟ่เปิดแล้วนะ อยู่บริเวณนี้นะคะ อาหารก็อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเปิด 11 โมงนะคะ โอ้ยแบบ น่ารักมากๆเลยนะ ก็มาเดินเล่นถ่ายรูปได้นะคะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันนะคะ โอ้เดินลงไปได้อีกยาวๆนู่นเลยนะคะน่ะ โอ้ยวิวโอเคมากนะแวะมาเดินเล่นกันได้นะคะที่นี่ค่ะ ส่วนอาหารเครื่องดื่มเนี่ยก็คิดว่าคงเป็นราคาที่พอสมควรแหละนะคะ กับสถานที่เนาะก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ <laughs> โอ้นี่ถ้ามา เย็นๆนี่น่ารักดีนะ ก็จะร่มกว่านี้นะถ่ายรูปได้ เยอะ <laughs> เหมือนมีที่พักรีสอร์ทด้วยนะคะด้านหลัง มีตึกที่พักอยู่ เนี่ยข้างในก็มีแบบเป็นหลังๆนะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ บริเวณนี้ที่ว่าไม่ให้เข้านะคะหมายถึงว่า ไม่ให้บุคคลภายนอกหรือไม่ให้ รถเข้าแล้วก็ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าด้วยนะเพราะว่ามันมีที่พักนะคะ มีรีสอร์ทมีสระว่ายน้ำ ว้าว สวยงามนะน่ารักดีนะคะ